สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมเนาะแนวทางนะคะรัฐบาลลาวพัฒนานะคะแอดมินก็ลงให้แค่รอบเดียวเนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวแอดมินจะให้วิ่งไปก่อนเนาะ วิ่งก็จะมี4นะคะมี8แล้วก็มี1นะคะ สำหรับชุดเด่นของเรานะคะก็จะเป็น เดี๋ยวแอดมินจับใส่เลยเนาะพี่น้องเนาะ จะไม่มีตัวเด่นนะคะ ก็จะมี3 2นะคะ6 9 6 8นะคะ แล้วก็จะเป็น2 0 5 2นะคะ ก็จะเป็น4 9แล้วก็จะเป็น09นะคะ3 1 4 0เนาะ ส่วนชุดกันนะคะชุดกันเนาะก็จะเป็น99นะคะ59 22นะคะ แล้วก็25เนาะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะพี่น้อง ก็จะเป็น32นะคะ52เนาะ40แล้วก็จะเป็น22นะคะ ก็อย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจเนาะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า